สวัสดีครับ เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กเฉลียวฉลาดชาติเจริญ ในคลิปนี้มาทำข้อสอบของประเทศเวียดนามกัน ข้อสอบแข่งขันนะประเภททีมนะ สอบเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า คำถามข้อที่หนึ่ง A B C เป็นจำนวนเต็มบวก หนึ่งส่วน A กำลังสองบวก หนึ่งส่วน B กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วน C กำลังสอง ค่าต่ำสุดที่เป็นไปได้ของ A มีค่าเท่าใด จากโจทย์นะจัดรูปนะเป็น A กำลังสองบวก B กำลังสองหารด้วย A กำลังสองคูณ B กำลังสองกับเศษเป็นส่วนนะด้านนี้เป็น C กำลังสองก็คือกำลังสองสมบูรณ์งั้นพจน์นี้จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ก็แปลว่านะตัวล่างต้องอยู่ในเทอมของ k กำลังสอง a กำลังสองบวก b กำลังสองนะเท่ากับ k กำลังสองก็หมายถึงตัวเลขที่เป็นลำดับพีทาโกรัส ตัวอย่างของลำดับพีทาโกรัสมีเยอะนะสาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม แปด สิบห้า สิบเจ็ด แต่เนื่องจากโจทย์ต้องการหาค่าต่ำสุดของ a เราก็เลือก a เป็นสาม a สาม b สี่ คำนวณตัวนี้แล้ว ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ส่วนยี่สิบห้า ยังไม่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยก็เป็น c กำลังสอง แต่ถ้าเราเพิ่มตัวประกอบข้างบนให้มีเลขห้าเดี๋ยวมันก็จะตัดกันไปได้นะวิธีเพิ่มตัวประกอบก็คือเลือก a ตัวใหม่เป็นสามคูณ k b เป็นสี่คูณ k ก็จะเป็นลำดับพีทาโกรัสอยู่นะแล้วก็ลอง k เป็นสอง สาม สี่ ห้าจนกระทั่ง k เป็นห้านั่นนะถ้าสังเกตตัวนี้นะควรจะเลือก k เป็นห้าเลย ปรากฏว่านะพอ k เป็นเลขห้านะ a กำลังสองคูณ b กำลังสองหาตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นสิบสองกำลังสองพอดีนะเนื่องจากโจทย์ต้องการค่าต่ำสุดของ a นะก็เลยเลือกได้เลยว่า a เป็นสิบห้าเกิดตอนไหน ตอนที่ b เป็นยี่สิบ c เป็นสิบสองนะคำตอบข้อนี้ถ้าเป็นเติมคำในช่องว่างก็ตอบสิบห้าพบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ